ไอซ์ภาณุวัฒน์ลั่นชัตเตอร์ใช้กล้องเป็นสื่อจีบสาวพร้อมเรื่องราวสุดทึ่งใน ออนเดอะเวย์ ศิษย์เก่าคณะนิเทศศาสตร์สาขาโฆษณาประชาสัมพันธ์ยุคดิจิทัลในรั้วมหาวิทยาลัยศรีปทุม ไอซ์ภาณุวัฒน์ เปรมมณีนันท์ปลื้มใจเรียนจบปริญญาตรีสร้างความภูมิใจให้ครอบครัวได้เรียนในสิ่งที่ชอบ ออนเดอะเวย์ ศุกร์นี้พบสองพิธีกร ก้องปิยะและรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดวงฤทธิ์เบญจถิกุลชัยรุ่งเรืองพี่ใหญ่ทุกสถาบันการศึกษาพร้อมด้วยพิธีกรรับเชิญน้ำฟ้าธัญพัฒน์ขออาสาพาผู้ชมเพลิดเพลินเดินทางย้อนวันวานปลุกฝันวันศุกร์สนุกไปกับหนุ่มไอซ์ภาณุวัฒน์กับจุดเริ่มต้นสู่ความสำเร็จในวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้พลาดไม่ได้กับเรื่องราวสนุกๆและสาระน่ารู้ที่ต้องอึ้งทึ่งสุดๆในรายการ On the Way เวลาดี ห้าทุ่มตรงช่อง สาม กด สามสิบสาม นะจ๊ะทุกคน
ครับผมดับดวงฤทธิ์นะครับเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการและโฆษกกระทรวงนะครับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับ
พูดถึงโปรเจกต์ในวันนี้หน่อยค่ะนะคะเป็นรายละเอียดยังไงคะ
งานนี้นะครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเรามาจากงานวิจัยนะครับที่จะเป็นการสื่อสารจากภาครัฐสู่ประชาชน
ค่ะนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ของงานวันนี้ค่ะที่มีการถ่ายทำรายกงรายการเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรยังไงคะ
มันเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรครับรายการที่ถ่ายทำนะครับ
โอเคนะครับ หลักๆเลยนะครับของรายการ On the Way เราเนี่ยนะครับเราอยากส่งต่อนะครับเอ่อเรื่องดีๆนะครับแล้วก็อยากจะส่งต่อองค์ความรู้เนี่ยจากกระทรวงอวเนี่ยนะครับให้กับสังคมให้กับประชาชนนะครับเพราะว่าหน่วยงานในกระทรวงเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝั่งอุดมศึกษาฝั่งวิทยาศาสตร์ฝั่งวิจัยแล้วก็ฝั่งนวัตกรรมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่หน่วยงานทางการศึกษานะแต่เป็นทั้งหน่วยงานเทคโนโลยีหน่วยงานวิทยาศาสตร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับหน่วยงานเกี่ยวกับนวัตกรรมนะครับซึ่งจะสามารถสามารถ support สามารถดูแล ผู้ประกอบการนะครับหรือว่าน้องๆสตาร์ทอัพหรือว่าพี่ๆ เอส เอ็ม อี ได้ด้วยนะครับหลายๆหน่วยงานที่เราไปกันเนี่ยก็ก็เป็นหน่วยงานที่สามารถสนับสนุนผู้ประกอบการนะครับให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์พัฒนาสินค้านะครับหรือว่า นำเทคโนโลยีและก็องค์ความรู้เนี่ยนะครับไปสร้างงานเพิ่มรายได้ให้กับกิจการของตัวเองอีกด้วยครับ
เห็นบอกว่ารายการนี้ต้องลงไปชุมชนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับสำหรับรายการนี้เนี่ยก็จะมีสองช่วงหลักๆนะครับช่วงแรกเนี่ยนะครับก็จะพาน้องๆดารานักแสดงเนี่ย ย้อนวันเวลานะครับกลับไปสู่รั้วมหาวิทยาลัยอีกทีนะครับแล้วก็ให้น้องๆเข้าไปดูว่า จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเราเนี่ยมีการพัฒนาทางด้านไหนบ้าง แล้วก็ณปัจจุบันเสน่ห์ของมหาวิทยาลัยของเขาเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะพาไปเที่ยวหน่วยงานของกระทรวงอวเราเนี่ยแหละครับ ซึ่งหน่วยงานกระทรวงอวเราอย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้มีแค่ในส่วนของการศึกษา แต่มีในส่วนของวิทยาศาสตร์ วิจัยและก็นวัตกรรมด้วย
เอ่อสิ่งสำคัญในเรื่องของเป้าหมายอะค่ะของการทำรายการในครั้งนี้อะค่ะเป็นยังไงคะ
เป้าหมายของการทำรายการในครั้งนี้นะครับ คือเราอยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมาใช้บริการกับกระทรวงอวแล้วครับ อย่างที่บอกครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านส่วนการศึกษา ทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้านวิจัยและนวัตกรรมนะครับ เราก็อยากให้ประชาชนนะครับ อยากให้สังคมเนี่ยมาใช้ประโยชน์กับกระทรวงอวแล้วครับ กระทรวงอวเราเนี่ยนะครับ พร้อมนะครับที่จะ support พร้อมที่จะส่งต่อองค์ความรู้ แล้วก็พร้อมจะร่วมทีมกับทุกๆท่านครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอเรื่องแป๊บเดียว ต่อเลยไหม ต่อเลย อยากให้ฝากเลยไหมอยากให้ฝากนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังดูรายการอยู่แล้วก็ฝากเข้ามาติดตามเพราะเชื่อว่าน่าจะมีสาระดีๆผ่านทางรายการอีกหลายๆเทปออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ต้องเอ่อขอฝากนะครับทางพี่ๆผู้ประกอบการนะครับ หรือว่าน้องๆสตาร์ทอัพเนี่ยนะครับอยากให้มาใช้กระทรวงอวของเราเนี่ยนะครับให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ
สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ เอาช่องทางที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือเพจของกระทรวงอวเราฝากติดตามรายการ On the Way ด้วยนะครับ เรามีทั้งความสนุกนะครับ แล้วก็สาระพบกันทุกวันศุกร์นะครับ ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ครับ ห้าทุ่มนะครับ